หลงกลิ่นเมียสำรอง บทประพันธ์โดย สวิชญา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต ตอนที่หก วันนี้ครบรอบแต่งงานหนึ่งปี ภูมิรินทร์อยากจัดงานเลี้ยงใหญ่ๆ แต่ศศิชาไม่ชอบความวุ่นวาย และไม่เห็นว่าเป็นเรื่องจำเป็น เพราะมันสิ้นเปลืองเงินทองเสียเปล่าๆ จึงเลือกดินเนอร์ใต้แสงเดือน จิบไวน์และจ้างเชฟจากภัตตาคารหรูในตัวเมืองเชียงราย มาทำอาหารให้เป็นการส่วนตัวแทน เสียงส้นสูงที่ดังจากเบื้องหลัง ทำให้ภูมิรินทร์เลือกวางสายโทรศัพท์ และหันกลับไปมอง ภูมิรินทร์ตาค้างเพราะภรรยาสาว อยู่ในชุดเกาะอกสีทูโทน อกอิ่มล้นออกมาล่อตาล่อใจ รวมทั้งเอวก็ดูคอดกว่าปกติ เพราะสวมชุดเดรสรัดรูป ทำให้หุ่นของศศิชาดูมีทรวดทรงกว่าปกติ สวยจัง ขอบคุณค่ะ ศศิชายิ้มเขิน นั่งลงยังฝั่งตรงข้ามภูมิรินทร์โดยมีคนตัวสูงเลื่อนเก้าอี้ให้ สักพักบริกรและเชฟก็มาเสิร์ฟอาหาร ทั้งสองกินอาหาร พลางจิบไวน์ไปกว่าชั่วโมง ศศิชาชักมึน เพราะหล่อนเขินสายตาของภูมิรินทร์ที่ส่งมาจึงเลือกกระดกไวน์รัวๆ ผลคือตอนนี้เริ่มพูดไม่รู้เรื่อง และนั่งแทบไม่ไหว จากนั้นก็เหมือนภาพตัดมารู้สึกตัวอีกครั้ง ก็ตอนถูกปากร้อนครอบงำยังยอดถัน และเดรสราคาแพงก็หลุดพ้นกายไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มารินคำรามก่อนทิ้งตัวลงนอนข้างศศิชา คว้าหล่อนเข้ามากอด หอม และจูบไม่หยุด เหมือนไฟที่ดับมอดจะปะทุขึ้นมาอีกรอบ ภูมิรินมองตาศศิชาหวานเชื่อม และเริ่มรักหล่อนอีกครั้งและอีกครั้ง โฮมฮักสาขาเชียงราย ใกล้กำหนดเปิดแล้ว ช่วงนี้ภูมิรินทร์จึงยุ่งมากเป็นพิเศษ ทั้งตรวจดูสินค้าและประชุมทีมต่างๆ เนื่องจากสาขานี้เป็นสาขาที่ใหญ่เป็นอันดับสองของทั้งหมด จึงมีกิจกรรมพิเศษให้ลูกค้าได้ร่วมมากมาย ภูมิรินทร์อยู่ประชุมจนดึกดื่นทุกวัน กลับถึงบ้านบางคืนไม่ได้อาบน้ำก็มี เพราะเหนื่อยล้าจึงผล็อยหลับไปทุกทีศศิชามองคนตัวสูงด้วยความสงสาร หญิงสาวหาผ้าชุบน้ำมาเช็ดเนื้อเช็ดตัว ให้สบายตัวมากขึ้น ภูมิรินทร์รู้สึกตัวเมื่อสัมผัสกับความเย็น ปรือตามองแล้วส่งยิ้ม เช็ดตัวหน่อยนะคะ จะได้นอนสบาย อืม ขอบคุณค่ะสีน้ำ ภูมิรินทร์ง่วงจัดจึงส่งเสียงครางในลำคอเท่านั้นและหลับในที่สุดศศิชารีบจัดการเปลี่ยนเสื้อผ้าให้คนตัวสูงแม้ทุลักทุเลไปบ้างแต่ก็สำเร็จไปได้ด้วยดี หญิงสาวปาดเหงื่อเก็บกะละมังและอาบน้ำอีกรอบก่อนล้มตัวลงนอนข้างๆคนรักหล่อนสอดตัวเข้าไปอยู่ใต้อกของภูมิรินทร์สูดกลิ่นกายหอมที่มีเพียงหล่อนที่ได้สัมผัสมันใจกล้าขนาดแงนหน้าจุมพิตเบาๆที่ปากอุ่น สีน้ำรักพี่พลูจัง อืม ภูมิรินทร์ครางอีกครั้งรั้งร่างอิ่มให้เข้าหากอดแน่นขึ้นและจรดจมูกลงยังกระหม่อมน้อยการกระทำทั้งหมดเป็นไปโดยธรรมชาติภูมิรินทร์รักและทนุถนอมศศิชาทั้งยามตื่นและยามหลับจริงๆ ศศิชาไม่รู้ตัวว่าเมื่อไหร่ที่หัวใจหล่อนมีภูมิรินทร์เข้ามาวิ่งเล่นรู้เพียงแต่ว่าในทุกวันหล่อนอยากอยู่ใกล้ๆภูมิรินทร์ได้ดูแลเตรียมเสื้อผ้าทำอาหารให้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ภูมิรินทร์ต้องการหล่อนพร้อมจะทำให้ทุกอย่าง ภูมิรินทร์มอบสิ่งที่ศศิชาไม่เคยได้รับนับตั้งแต่เกิดคือความรักและการให้เกียรติทุกครั้งที่ออกงานสังคมภูมิรินทร์มักแนะนำศศิชาให้ทุกคนรู้จักว่าเป็นภรรยาโดยไม่คิดปิดบังศศิชาเพิ่งรู้จักการมีตัวตนก็คราวนี้ตลอดชีวิตหญิงสาวอยู่อย่างไร้ตัวตนแทบไม่มีใครรู้จักแม้กระทั่งชื่อแต่ภูมิรินทร์กลับสลักชื่อของหล่อนไว้ในหัวใจและมอบความรักให้ตลอดระยะเวลากว่าหนึ่งปีศศิชานึกอยากจะขอบคุณโชคชะตาที่นำพาเรื่องราวกลับตาลปัตรทำให้วันนั้นคนที่เป็นเจ้าสาวของภูมิรินทร์ไม่ใช่สุจิกาแต่เป็นหล่อนเองไม่เช่นนั้นวันนี้หล่อนคงไม่มีความสุขมากขนาดนี้ ภูมิรินทร์น่าเครียดเมื่อลูกน้องหนุ่มมาบอกว่าไอ้วัฒนามันมักเดินป้วนเปี้ยนที่หน้าบ้าน หญิงสาวจึงเพิ่มกำลังคนตรวจตราดูแลความปลอดภัยให้มากขึ้นแต่ก็พลาดจนได้เพราะมีหนึ่งในลูกน้องของไอ้วัฒนาลักลอบเข้ามาเป็นคนของบ้านปักษานันและมันก็ฉวยโอกาสช่วงที่ภูมิรินทร์ไม่อยู่บ้านจับตัวศศิชาไป ภูมิรินทร์ทิ้งงานทุกอย่างเพื่อระดมคนตามล่าไอ้วัฒนาและลูกน้องพวกของภูมิรินทร์ไล่ต้อนพวกของไอ้วัฒนาเข้าไปในป่า ด้วยเพราะมีกำลังคนที่มากกว่ามีการปะทะกันบ้างและวัฒนาก็เสียลูกน้องไปหนึ่งคนภูมิรินทร์กระชับปืนแน่นเดินลึกเข้าไปในป่า เหมือนมันจะเดินช้าลงนะครับคุณพลู คนของภูมิรินทร์สังเกตรอยต่างๆเหมือนมีคนบาดเจ็บจึงทำให้ทุกอย่างช้าลงภูมิรินทร์ภาวนาว่าคงไม่ใช่ศศิชาเพราะหากหล่อนเจ็บแม้แต่ปลายก้อยภูมิรินทร์สัญญากับตนเองว่าจะจัดการไอ้วัฒนาให้สาสม ผมว่าอีกไม่นานพวกเราก็ถึงตัวมันแล้ว งั้นเดินทางต่ออีกไม่นานฟ้าก็มืดแล้วเราแจ้งไปทางลุงพลหรือยัง ผมให้คนของเราไปบอกผู้กำกับกำพลแล้วครับคาดว่าคงตามมาสมทบแล้ว อืมงั้นก็ไป แล้วก็เป็นไปตามที่คาดไว้เดินเท้าต่ออีกเพียงสี่สิบนาทีพวกของภูมิรินทร์ก็พบกับคนของวัฒนาและทั้งสองฝ่ายก็เปิดฉากยิงใส่กันทันทีถึงแม้คนของภูมิรินทร์จะมากกว่าแต่เพราะไม่ชำนาญเส้นทางเดินป่าจึงเพลียงพล้ำเสียท่ามันอยู่หลายรอบภูมิรินทร์พยายามหาจังหวะที่จะเข้าไปช่วยศศิชาหญิงสาวเห็นภรรยาถูกมัดทั้งมือทั้งเท้าและใบหน้ามีผ้าปิดปากอยู่ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นแก้มนวลมีรอยแดงช้ำและบวมทั้งสองข้าง คาดว่าถูกใครสักคนตบหน้ามุมปากมีเลือดคิ้วก็แตกภูมิรินทร์โกรธควันออกหูกระชับปืนแน่นขึ้นแล้วยิงสวนพวกมันไป ฟ้าเริ่มมืดทุกอย่างจึงยากขึ้นมากกว่าเดิม เราจะรอคนของผู้กำกับก่อนไหมครับ ภูมิรินทร์ขมวดคิ้วหน้าเครียดขรึมก่อนส่ายหน้า ไม่ฉันกลัวสีน้ำทนไม่ไหวดูแล้วจะไม่ได้กินอะไรเลยแม้กระทั่งน้ำ คนของเรามากกว่างั้นล้อมพวกมันแล้วตีวงให้แคบจัดการทีละตัวก็แล้วกัน ครับ ภูมิรินทร์สั่งลูกน้องและเริ่มจัดการพวกมันทันทีการต่อสู้ดำเนินไปสักพักในที่สุดหญิงสาวก็ถึงตัวศศิชา พี่พลู ศศิชาโผล่เข้ากอดคนรักเมื่อถูกปลดพันธนาการ รีบออกจากที่นี่ดีกว่าสีน้ำลุกไหวนะ ไหวค่ะ ภูมิรินทร์พยายามซ่อนสีหน้าแค้นเคืองไว้เมื่ออยู่ใกล้ร่างอิ่มจึงได้เห็นว่าไอ้วัฒนาทำร้ายคนรักของตนไปมากเพียงใดแก้มแดงทั้งสองข้างตาปูดเล็กน้อยปากอิ่มฉาบไปด้วยเลือดคิ้วและศีรษะก็แตก ไอ้ชาติหมาเอ้ยพี่จะฆ่ามัน ภูมิรินทร์คำรามอย่างเหลืออดศศิชาส่ายหน้ากระชับมือคนรักไว้หล่อนไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมกับใครแค่หล่อนไม่ตายจากไปก็พอแล้ว เรารีบออกไปจากที่นี่เถอะค่ะพี่พลูสีน้ำอยากกลับบ้านของเรา ท้ายประโยคศศิชาดูตระหนกเพราะเห็นวัฒนาปรีเข้ามาพร้อมกับมีดเล่มใหญ่ หญิงสาวผลักร่างภูมิรินทร์ออกห่างแล้วใช้แขนตนเองป้องกันไว้ภูมิรินทร์ตกใจแต่มีสติกระโดดถีบวัฒนาจนเสียหลักแล้วทั้งสองก็ตะลุมบอนกันอยู่พักใหญ่ปืนของภูมิรินทร์หลุดออกจากเอว วัฒนาเห็นกำลังจะคลานไปหยิบแต่ภูมิรินทร์ใช้ขาเตะออกและทั้งสองก็ต่อสู้กันต่อภูมิรินทร์กำลังจะเสียท่าเพราะต่อให้แรงเยอะและตัวสูงกว่าอย่างไรก็สู้กับผู้ชายร่างอ้วนไม่ได้ศศิชาเพิ่งรู้สึกตัวว่า ตนเองไม่ควรยืนอยู่เฉยๆจึงหยิบอาวุธสีดำขึ้นจ่อไปทางวัฒนาแต่ไม่มีจังหวะยิงสักทีมีช่วงหนึ่งที่เผลอสบตาภูมิรินทร์และทั้งสองก็สื่อใจกันได้ในทันทีภูมิรินทร์ออกแรงเตะวัฒนาจนกระเด็นก่อนที่จะพุ่งตัวมาคว้าปืนจากมือศศิชาหันหลังและยิงออกไปสามนัด คุณพีรพันธ์อยากจะกรีดร้องให้ลั่นหากไม่ใช่เพราะตอนนี้อยู่โรงพยาบาลหันไปมองสภาพบุตรสาวและสะใภ้แล้วแทบเป็นลมทั้งภูมิรินทร์และศศิชามีใบหน้าไม่ต่างกัน ปูดบวมช้ำม่วงม่วงเขียวเขียวไปหมดแต่ลูกสะใภ้หล่อนหนักกว่าเพราะเหมือนโดนไอ้คนใจร้ายบีบคอดัดแขนและชกที่ท้องด้วย ไอ้พวกสารเลว คิดแล้วก็แค้นใจแต่ก็สะใจไปด้วยเพราะวัฒนาตอนนี้นอนเป็นอัมพาตในห้องติดกันโดยมีตำรวจคอยเฝ้าอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีชีวิตอยู่แต่ไม่ได้ไปใช้แบบนั้นทรมานกว่าตายอีก แกนะแกมีอะไรก็ไม่บอกฉันดีนะที่ไม่ตาย คุณพีรพันธ์ง้างมือทำท่าเหมือนจะตีบุตรสาว พลูไม่เป็นไรแล้วแม่แค่นี้เอง โอ๊ยแค่นี้ที่ไหนส่องกระจกดูสภาพตัวเองด้วยก่อนพูดนะ ท่านค้อน อาทิตย์หน้าจะเปิดสาขาใหม่แล้วจะไหวไหมเนี่ย พลูหายทันอยู่แล้วแม่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ จริงๆแล้วคุณพีรพันธ์ไม่ได้ห่วงเรื่องธุรกิจมากไปกว่าภูมิรินทร์หรอกแต่ท่านรู้ว่าเจ้าลูกสาวตัวดีรักการทำงานมากแค่ไหนจึงแกล้งพูดไปอย่างนั้นเพราะอยากให้ลูกสาวหายเจ็บโดยไวสุขภาพแข็งแรงเพื่อจะได้มีชีวิตอยู่ทำงานที่เจ้าตัวแสนรัก แม่มาให้พลูกอดหน่อยสิ อะไรจะมากอดฉันทำไม ก็พลูรักแม่คุณพีรพันธ์เบะปากว่าจะไม่ร้องสุดท้ายก็กลั้นไม่ไหวเดินเข้าไปให้ภูมิรินทร์กอด แกอย่าทำอะไรเสียงๆแบบนี้อีกนะยายพลุฉันจะเป็นลมตายเพราะแกสักวัน ไม่ทำแล้วค่ะพลุจะอยู่กับแม่ไปอีกร้อยปี โอ๊ยตอนนั้นฉันก็เป็นขี้เถ้าไปแล้ว ท่านร้องโวยเสียงดังเรียกเสียงหัวเราะจากภูมิรินทร์และศศิชาได้เป็นอย่างดีพีรพันธ์ปลดแขนบุตรสาวแล้วเดินไปยังเตียงศศิชาท่านกอดหล่อนเหมือนกับที่กอดภูมิรินทร์ หนูก็เหมือนกันสีน้ำอยู่กับแม่ไปนานๆนะลูก ค่ะหนูก็จะอยู่กับคุณแม่จนอายุร้อยปีไปเลย โอ๊ยลูกสะใภ้ก็เอากับเขาด้วย ท่านส่ายหน้าที่เปื้อนยิ้มคุณพีรพันธ์มองลูกสาวทั้งสองอย่างมีความสุขคู่แต่งงานจำเป็นในวันนั้นตอนนี้ต่างรักกันจนตัดกันไม่ขาดเสียแล้วจากที่ไม่อยากแต่งงานกับศศิชาตอนนี้ภูมิรินทร์ดูจะติดเมียรักและปกป้องเมียสุดชีวิต ชีวิตคู่ของภูมิรินทร์และศศิชาเดินทางมาถึงปีที่สามซึ่งเป็นปีที่ทั้งคู่ออกเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศและฉลองวันครบรอบกันอย่างมีความสุขที่ยุโรปทริปหวานยิ่งกระชับรักของทั้งคู่มากขึ้นแต่เมื่อมาถึงประเทศไทยศศิชาก็ต้องพบกับข่าวร้ายนั่นคือบิดาอย่างบอดินมีเรื่องฉ้อโกงว่อนอินเทอร์เน็ตและถูกจำคุกในที่สุด บอดินยังเป็นคนโลภเหมือนเคยเขาทำธุรกิจแต่ก็พ่วงแชร์ลูกโซ่กับเพื่อนที่รู้จักกันในบ่อนหาลูกข่ายมาลงแชร์การฉ้อโกงนี้เกือบเกือบแปดร้อยล้านบาท บอดินไม่ได้ใช้เงินสักบาทและยังถูกยึดทรัพย์ติดคุกทั้งจิตราและสุจิกาก็หนีหายจากผู้ดีที่มีฐานะสู่คนขี้คุกสุดท้ายทนความอับอายไม่ได้จึงผูกคอตายในคุก ศศิชาและภูมิรินทร์เป็นเจ้าภาพงานศพตลอดสามวันแต่ไม่มีใครมางานสักคนแม้กระทั่งจิตราและสุจิกามีแต่ผู้เสียหายที่มากลด่ารอบงานศพศศิชาและภูมิรินทร์ไม่คิดห้ามปรามเพราะมันคงเป็นกรรมที่บดินทร์จะต้องรับแม้ตัวจะตายไปแล้ว หลังจากเสร็จงานศพของบดินทร์ก็มีคนพบจิตรานอนหมดสติอยู่ในตรอกเล็กๆโดยสภาพร่างกายถูกทำร้ายสาหัสคาดว่าเป็นการชิงทรัพย์เพราะมีคนเห็นว่าก่อนจิตราจะนอนหมดสติหล่อนสวมเครื่องประดับทั้งแหวนเพชรและสร้อยทองเต็มตัวแต่เมื่อรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิ่งของที่พยาบาลมอบให้กลับไม่มีของมีค่าแม้แต่ชิ้นเดียว ศศิชาคอยดูแลจิตราแม้ตลอดเวลาจะถูกจิตราทุบตีด่าทอสารพัดแต่จิตราก็ยังมีน้ำใจให้ที่อยู่และอาหารเลี้ยงดูมาจนโต ภูมิรินทร์บอกศศิชาให้ดูแลจิตราเท่าที่ทำได้ไม่ต้องประคบประหงมเพราะภูมิรินทร์จ้างพยาบาลไว้ดูแลแล้วและภูมิรินทร์เองก็ไม่ไว้ใจจิตราเท่าไหร่ยามนี้จิตราเหมือนคนขาดสติจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวบางครั้งก็เดินเพ้อหรือนั่งเหม่อพึมพำอยู่ตามลำพัง เมื่อรักษาอาการทางกายจนหายแล้วจิตราจึงถูกส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเฉพาะทางเพื่อรักษาอาการทางใจ โดยมีภูมิรินทร์เป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด ขอบคุณนะคะพี่พลู ศศิชาทอดมองไปยังจิตราที่นั่งเหม่อบนวีลแชร์ได้แต่ถอนหายใจจิตราเป็นคนรักสวยรักงามชอบแต่งตัวดูแลตัวเองตลอดเวลาหน้าผมไม่เคยพร่องแต่บัดนี้กลับปล่อยผมให้ยุ่งเหยิงชี้ฟูและไม่รักษาความสะอาดของร่างกายไร้ซึ่งสติเงินทองและบ้านกลายเป็นผู้หญิงไร้ซึ่งปัญญาเอาแต่มือบนพึมพำอยู่ตามลำพัง จริงๆพี่ก็ไม่ใช่คนใจดีอะไรแต่พี่จะถือว่านี่เป็นค่าตอบแทนที่เขาเลี้ยงดูสีน้ำมาแล้วกันแล้วพี่ก็ช่วยได้แค่นี้ แค่นี้ก็ดีสำหรับคุณแม่แล้วล่ะค่ะ ว่าแต่คนของพี่พลูไม่ได้ข่าวของสีฟ้าบ้างเหรอคะ ภูมิรินทร์หน้าเครียดขรึมขึ้น คนของหญิงสาวพบสุจิกาแล้วแต่ดูเหมือนหล่อนน่าจะสบายดีเพราะกลายเป็นเมียเก็บของอดีตผู้มีอิทธิพลทางการเมืองคนหนึ่งมีเงินใช้ไม่ขาดมือแต่อีกไม่นานไอ้แก่นั่นก็คงเบื่อและตัดสุจิกาออกจากชีวิตถึงตอนนั้นก็สุดแล้วแต่กรรมจะนำทางเพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นสุจิกาเป็นผู้เลือกเองทั้งนั้น ร่างระหงที่อยู่ในชุดราตรีสีชมพูอ่อนส่งยิ้มมาให้คนรักภูมิรินทร์เดินเข้าไปหาศศิชาคว้าหล่อนเข้ามากอดก่อนจะรดจมูกสูดความหอมที่คุ้นเคยเข้าปอดกลิ่นสาวยังหอมติดอยู่ในจมูกไม่คลาย ตัวหอมจัง เดี๋ยวเครื่องสำอางก็หายหมด ศศิชาบ่นแต่ก็ไม่ได้ผลักไสคนตัวสูงให้ออกห่าง รีบไปที่งานกันเถอะค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะรอนาน ไม่อยากไปเลยอยากนอนกอดสีน้ำมากกว่า อย่างงอแงสิคะพี่พลูวันนี้งานสำคัญนะ โอเคโอเคจ้า งานสำคัญที่ว่าก็คืองานเลี้ยงเปิดตัวผู้บริหารมูลนิธิคนใหม่ นั่นก็คือศศิชานั่นเอง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาศศิชาเข้ามามีบทบาทในการทำงานมูลนิธิมากขึ้น ทั้งติดต่อประสานงาน ประชาสัมพันธ์ และออกบูธต่างๆ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของมูลนิธิ เพราะศศิชามีความสามารถหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานฝีมือ วาดรูป เย็บปัก หรือจัดดอกไม้ที่ทำได้ค่อนข้างดี และเพราะหล่อนเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เข้ากับคนสูงอายุได้ค่อนข้างดี จึงทำให้ผู้สนับสนุนค่อนข้างชอบ และพอใจในตัวศศิชา หลายๆงานที่มูลนิธิจัดขึ้น จึงค่อนข้างราบรื่น เพราะศศิชาเป็นแม่งาน คุณพีรพันธ์เห็นในความสามารถ จึงเอ่ยปากให้ศศิชา ขึ้นมาดูแลมูลนิธิแทนตน และศศิชาก็ยินดีสานต่องานนี้ ทันทีที่ร่างระหงและร่างสูง เดินเข้ามาในงาน แสงแฟลชก็สาดกระหน่ำ เพราะทั้งคู่สวยสง่า ยากที่ใครจะละสายตาคุณพีรพันธ์ยิ้มกว้าง มองภาพลูกสาวและลูกสะใภ้ที่ครองรักกันมาหลายปี ความรักของทั้งคู่ไม่เคยจืดจางลงสักวัน มีแต่เพิ่มขึ้น และเจ้าลูกสาวตัวดีก็หลงเมียเป็นอย่างมาก คุณพีรพันธ์รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ ที่ชีวิตคู่ของบุตรสาวเต็มไปด้วยความสุข แม้ทางรักจะมีสะดุดบ้าง ด้วยปัญหาที่ไม่ได้เกิดจากคนทั้งคู่ แต่มือคู่นั้นก็ไม่เคยคิดจะปล่อยออกจากกัน กว่างานเลี้ยงจะเลิกก็เกือบเที่ยงคืน ภูมิรินทร์ออกอาการงอแงตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่ม เพราะต้องการกลับบ้านไปนอนกอดเมียให้ชื่นใจ เนื่องจากอาทิตย์ที่ผ่านมายุ่งเกินไป จึงไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันสองต่อสอง พอมีโอกาส ภูมิรินทร์ก็ออกอาการหื่นทันที อุ๊ย พี่พลู ยังเดินไม่ถึงหน้าประตูห้องด้วยซ้ำ ภูมิรินทร์ก็กระโจนใส่แล้ว พี่พลูเดี๋ยวเด็กในบ้านเห็น ไม่มีใครมายุ่งหรอก รู้ไหมพี่คิดถึงสีน้ำแค่ไหน เสียงนั้นแหบพร่า ขณะไล้จมูกไปตามกรอบหน้าสวย ศศิชาสถานครางแหลม และสายสะโพก ยามนิ้วร้ายร่ายมนใส่ พี่รักสีน้ำนะคะ รักที่สุด รักมากๆ สีน้ำก็รักพี่พลูค่ะ รักมากๆเหมือนกัน รักหล่อนให้ถึงเช้า ให้สมกับที่ทำงานหนักมาหลายวัน ยามนี้ภูมิรินทร์รู้สึกเมา แต่ไม่ใช่เพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ ทว่าเป็นกลิ่นของภรรยาสาวที่ทั้งหอมและหวาน ดอมดมกลิ่นกี่ครั้งก็ไม่รู้สึกเบื่อเลย จบบริบูรณ์